เช่นเคยนะครับในช่วงนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับกีฬาที่น่าสนใจนะครับแน่นอนครับว่าวันนี้ก็ต้องเป็นอีกหนึ่งกีฬานะครับที่เป็นประเภทกีฬาที่คุณผู้ชมต้องอยากเล่นแล้วก็เคยเล่นกันมาก่อนแน่นอนเลยนะครับแต่ว่าจะน่าสนใจและสนุกแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าการออกกำลังกายนั้นคือยาวิเศษครับแต่ว่าไม่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกเล่นกีฬาอะไรประเภทไหนก็ล้วนแล้วแต่สร้างเสริมสุขภาพที่ดีให้กับร่างกายของเราได้ทั้งนั้นครับและวันนี้รายการ Bangkok Green จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกีฬาเทเบิลเทนนิสหรือที่รู้จักกันไปทั่วนะครับว่าปิงปองนั่นเองครับ กีฬาชนิดนี้จะเป็นอย่างไรมีความน่าสนใจและมีประโยชน์ขนาดไหน จะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกีฬาชนิดนี้กันครับ ที่มาของกีฬาเทเบิลเทนนิสหรือปิงปองนะครับยังไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดไม่มีประวัติความเป็นมาในสมัยโรมันหรือกรีกเช่นเดียวกับกีฬาประเภทอื่นแม้รัสเซียจะเคยอ้างว่าเป็นผู้คิดค้นมาก่อนใครแต่อังกฤษครับก็อ้างว่าตนเองเป็นต้นกำเนิดและก็ไม่มีใครไปคัดค้าน แต่มีผู้สันนิษฐานว่ามีที่มาเช่นเดียวกับลอนเทนนิสแต่แหล่งกำเนิดนะครับยังคงเป็นที่สงสัย จากการศึกษาค้นคว้าการริเริ่มของกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับโดยพิจารณาถึงจุดร่วมกันของเทเบิลเทนนิสเทนนิสและแบดมินตันจะเห็นได้ว่ากีฬาเทเบิลเทนนิสมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับการพัฒนาของเทนนิสมากกว่ากีฬาประเภทอื่นๆครับ หลังศตวรรษที่ สิบเก้า เทเบิลเทนนิสเล่นกันในห้องและในที่ร่มต่อมาได้มีผู้ประดิษฐ์ไม้ยางชนิดหนึ่งขึ้นมาจึงเล่นกันกลางแจ้งแต่ถ้าเมื่อใดอากาศไม่ดีก็กลับมาเล่นกันในห้องอีกจึงเรียกกันว่าเทเบิลเทนนิสขนาดเล็กครับ กติกาการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสอย่างแรกนะครับคือโต๊ะ หนึ่ง โต๊ะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าความยาว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรความกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดห้า เซนติเมตรและต้องตั้งได้ระดับโดยวัดจากพื้นสนามเล่นถึงพื้นที่ตั้งสูง เจ็ดสิบหก เซนติเมตรครับ สอง พื้นหน้าด้านบนของโต๊ะเรียกว่าพื้นสนามเล่นซึ่งรวมถึงขอบบนสุดของโต๊ะแต่ไม่รวมถึงด้านข้างของโต๊ะที่อยู่ต่ำกว่าขอบบนสุดของโต๊ะลงมาครับ สาม พื้นสนามเล่นจะทำด้วยวัสดุชนิดใดก็ได้แต่เมื่อเอาลูกเทเบิลเทนนิสขนาดมาตรฐานทิ้งลงในระยะสูง สามสิบ เซนติเมตรวัดจากพื้นสนามเล่นแล้วต้องกระดอนประมาณ ยี่สิบสาม เซนติเมตรครับ สี่ พื้นสนามเล่นจะต้องเป็นสีด้านไม่สะท้อนแสงและมีสีแก่จัดโดยมากนะครับก็จะเป็นสีเขียวเข้มขอบรอบพื้นสนามเล่นทำด้วยสีขาวมีขนาดกว้าง สอง เซนติเมตรเส้นขอบพื้นสนามเล่นด้านกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดห้า เซนติเมตรทั้งสองข้างเรียกว่าเส้นสกัดเส้นขอบพื้นสนามเล่นด้านยาว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรทั้งสองข้างเรียกว่าเส้นข้างครับ ห้า พื้นสนามเล่นแบ่งออกเป็นสองแดนเท่าๆกันด้วยตาข่ายซึ่งขึงตั้งฉากกับพื้นสนามเล่นและขนานกับเส้นสกัดครับ หก สำหรับประเภทคู่ พื้นสนามเล่นจะแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่ากัน ด้วยเส้นสีขาวมีขนาดกว้าง สาม มิลลิเมตร โดยขีดขนานกับเส้นข้างทั้งสองเส้น เรียกว่าเส้นกลาง พื้นสนามเล่นจากตาข่ายทางขวาของเส้นกลางของฝ่ายส่งเรียกว่าแดนส่งขวาครับ กีฬาเทเบิลเทนนิสหรือปิงปองที่เรารู้จักกันนั้นถือเป็นกีฬาที่มีความยากในการเล่นเป็นอันดับต้นๆของโลกครับ เนื่องจากธรรมชาติของกีฬาประเภทนี้นั้น ถูกจำกัดให้ตีลูกปิงปองลงบนโต๊ะของคู่ต่อสู้ ซึ่งพื้นที่บนฝั่งตรงข้ามมีเพียงแค่พื้นที่ สี่จุดห้า ฟุตคูณ ห้า ฟุตเท่านั้น และลูกปิงปองยังมีความเบามากเพียงแค่ สองจุดเจ็ด กรัมเท่านั้น และความเร็วในการเคลื่อนที่จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ยังใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง วินาทีอีกต่างหาก แถมลูกปิงปองที่ลอยอยู่ในอากาศนั้นยังมีความหมุนรอบตัวเองอีกด้วย ซึ่งลูกปิงปองที่กำลังเคลื่อนที่มาหาเรานั้น เราจะต้องตีกลับไปอีกด้วย เพราะถ้าไม่ตีหรือตีไม่ได้ก็หมายถึงการเสียคะแนนในทันทีครับ แต่ในความยากนั้นก็ย่อมมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นเหมือนกัน เพราะเป็นกีฬาที่ต้องใช้ทุกส่วนของร่างกายร่วมกันทั้งหมด ซึ่งส่วนต่างๆที่ต้องใช้มีดังนี้ครับ หนึ่ง สายตา สายตาจะต้องจ้องมองลูกตลอดเวลาครับแต่การจ้องลูกอย่างเดียวก็ยังไม่เพียงพอ เพราะต้องจ้องมองและสังเกตหน้าไม้ของคู่ต่อสู้อีกด้วย ว่าตีลูกความหมุนลักษณะใดมาหาเราครับ สอง สมอง ปิงปองเป็นกีฬาที่ต้องใช้สมองในการคิดเป็นอย่างมาก เพราะต้องคิดอยู่ตลอดเวลารวมถึงต้องวางแผนการเล่นอีกด้วย สาม มือ มือที่ใช้จับไม้ปิงปอง ต้องคล่องแคล่วว่องไว รวมถึงต้องรู้สึกได้เมื่อลูกปิงปองสัมผัสถูกหน้าไม้ครับ สี่ ข้อมือ การตีบางลักษณะจำเป็นต้องใช้ข้อมือเข้าช่วยลูกจึงมีความหมุนมากยิ่งขึ้นครับ ห้า แขน ต้องมีพละกำลัง มีความอดทนในการฝึกซ้อม ที่ต้องซ้อมแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ หก ลำตัว การตีลูกปิงปองในบางจังหวะ ต้องใช้ลำตัวเข้าช่วยครับ เจ็ด ต้นขา แน่นอนว่าเมื่อกีฬาปิงปองเป็นกีฬาที่มีความเร็วสูง ต้นขาจึงต้องแข็งแรง และเตรียมพร้อมในการเคลื่อนที่ตลอดเวลาครับ แปด หัวเข่า ต้องย่อเข่าเพื่อเตรียมพร้อมในการเคลื่อนที่ครับ เก้า เท้า ต้องเคลื่อนที่เข้าหาลูกปิงปองตลอดเวลาหากเท้าไม่เคลื่อนที่เข้าหาลูกปิงปอง ก็จะทำให้ไม่มี footwork และตามตีลูกปิงปองไม่ทันครับ จะเห็นได้ว่ากีฬาเทเบิลเทนนิสจะใช้ทุกส่วนของร่างกายในการเล่น เนื่องจากเป็นกีฬาที่มีความรวดเร็วนั่นเองครับ และยังไม่รวมถึงจิตใจที่ต้องมีความเข้มแข็งอดทน ทั้งในการฝึกซ้อม และจิตใจที่จะต้องเป็นนักสู้เมื่อลงทำการแข่งขัน เพราะเป็นกีฬาประเภทบุคคลที่จะต้องพึ่งพาความสามารถของตนเองมากกว่าที่จะต้องอาศัยเพื่อนร่วมทีม ดังเช่นกีฬาประเภททีมอื่นๆครับ ในเมื่อการเล่นกีฬาประเภทนี้สามารถให้ประโยชน์ต่างๆได้มากมายขนาดนี้แล้ว ก็อยากจะลองให้คุณผู้ชม ได้หันมาเล่นกีฬาประเภทนี้กันครับ นอกจากนี้กีฬาประเภทนี้ยังเป็นกีฬาที่ไม่มีการปะทะกัน การบาดเจ็บจากการเล่นมีน้อย และยังสามารถเล่นได้ตั้งแต่อายุอย่างน้อยจนถึงอายุ ห้าสิบ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ปีกันเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Bangkok Green ในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ พื้นที่ในการถ่ายทำอย่างสวนรมณีย์ทุ่งสีกันด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำนะครับในวันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับได้ลองมาเดินเล่นมาทำกิจกรรมกันที่นี่ดูนะครับนอกเหนือจากนี้ครับต้องขอขอบคุณลุงจุกด้วยนะครับที่ให้ความรู้ดีๆนะครับในการทำเกษตรกรรมแบบพอเพียงให้แก่พวกเราด้วยนะครับอย่าลืมนะครับดูแลตัวเองดูแลคนที่คุณรักดูแลสังคมและอย่าลืมดูแลโลกใบนี้ด้วยนะครับแน่นอนครับว่าในครั้งหน้าครับรายการ Bangkok Green ก็คงจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับสถานที่ใหม่ที่น่าสนใจไม่แพ้ในครั้งนี้อีกเช่นเคยนะครับกลับมาติดตามชมกันได้ในทุกวันอังคารเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับสำหรับตอนนี้หมดช่วงเวลาของผมแล้วต้องขอลาไปก่อนนะครับรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสวัสดีครับ
พอเราได้ดู ได้ทำ แล้วเราจะลึกซึ้งเอง ไอ้คำว่าพอเพียง